เรื่องแรก ก็ยินดีต้อนรับ พนักงานบ้างครับยกมือขึ้นหน่อย อ้าว อ้าวโอเคให้เวลาหนึ่งนาทีนะ จะให้เวลาหนึ่งนาทีเดี๋ยวจะเอาไมค์ไปให้ แนะนำตัวเอง
ครับ ผมนายคณาธิปบุญจันทร์นะครับตำแหน่งวิศวกรโยธาปฏิบัติการครับ โอนย้ายมาจากเทศบาลเมืองยโสธรนะครับ ตั้งแต่วันที่ สี่ เมษายนครับ ชื่อเล่นชื่อ น้องเฟรมครับเอ่อเป็นคนร้อยเอ็ดนี่แหละครับ ก็คือได้กลับมาทำงานที่บ้าน ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ
นายปริญญาสาถินครับ ชื่อ เล่นชื่อว่าก้าวครับผมทำงานตำแหน่งนะผู้ช่วยวิศวกรนะครับผมผู้ช่วยพี่เคครับ มาเคยทำงานผ่านงานเกี่ยวกับงานหมู่บ้านจัดสรรครับ แล้วก็ตรวจสอบโครงสร้างอาคารครับผม ขอบคุณครับ
ครับเรื่องต่อ
เล่นชื่อบอสครับทำงานตำแหน่งวิศวกรเครื่องกลครับ เอ่อ ย้ายมาจากบริษัทเอกชนครับผม ครับผม
ของ เทศบาลเวชกองช่างกองช่างสุขาภิบาล ก็ขอต้อนรับเราเข้าสู่การทำงานว่าการทำงานภายใต้นโยบายของนายกบรรจงโฆษิตนันท์แล้วก็ทีมงานของกองช่างรู้เพราะว่า กองช่างเนี่ยเป็นกองที่ท้าทาย ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหลายๆส่วน เพราะว่าการตั้งต้นในการที่จะทำแผนงานโครงการงบประมาณตลอดจนการแก้ปัญหาโดยเฉพาะในเรื่องอาคารสถานที่เนี่ยก็ต้องเริ่มต้นจากกองช่าง แต่ขณะเดียวกันก็กองช่างเนี่ยก็เป็นกองซึ่ง มีความ เขาเรียกว่าบุกบั่น ทรหดอยู่พอควร โดยเฉพาะกองช่างสุขาภิบาลนะครับเพราะนั้นก็ขอให้ทำงานอย่างมีความสุข แล้วก็ มีความท้าทายและมีความก้าวหน้าในการทำงานร่วมกันนะครับ เรื่องที่สองที่จะแจ้งให้ทราบก็คือ เรื่อง หลายท่านคงทราบแต่ว่าจะประกาศเป็นทางการว่าผอ.กองช่างสุขาภิบาล นะครับอันนี้เป็นไปตามสเต็ปซึ่งมีการประสานการ ของนายกบรรจงกับนายกหนองคายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นในรายละเอียดโครงการอันนี้ การใช้งบประมาณการตั้งเงินเดือนค่าจ้างและก็ความดีความชอบ ซึ่งตรงนี้เขียนอะไรในขีดและข้อจำกัดอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็นำเรียน ในเบื้องต้นก่อนนะ ต่อไปเป็นเรื่องรับรองรายงานการประชุมครั้งที่แล้วเชิญทาง
ทัศนียภาพของโรงงานจัดการขยะค่ะ ที่ ท่านสทอาทิตย์ บอกว่าเสนอว่าควรจะมีการ ปรับปรุงให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้น ตอนนี้
เดี๋ยวนะเอาเรื่องรับรองรายงานการประชุมก่อนนะครับรายงานการประชุมครั้งที่แล้วเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องสืบเนื่องการประชุมครั้งที่แล้วเนาะ ระเบียบวาระการประชุมมีแผ่นเปล่าๆอยู่ไหม ได้ปริ้นมาไหม อันนี้สับสนอยู่ระหว่างว่าจะอยู่กองช่างหรือกองช่างสุขาภิบาลเลยไม่ได้เตรียมไว้ นะครับ ก็คือรายงานการประชุมครั้งที่แล้ว
ภูเขาขยะที่มีท่อแก๊สโผล่ขึ้นมานะครับทำให้ทัศนียภาพไม่สวยงาม อยากให้ทดลองปลูกต้นไม้ดอกไม้เพื่อสร้างความสวยงามยิ่งขึ้นนะครับ
ถ้าเป็นสูงมันจะสูงไม่เท่ากัน จะดูแล้ว มัน เหมือนกับเหมือนป่า เนี่ย ถ้าเป็นไม่ได้ก็ควบคุมไป